สวัสดีอีกรอบนะครับ วันนี้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกน้องนะดนธนาดล พระเอกอาเจมอาทิตย์นะครับ เจมอาทิตย์แล้วก็พระเอกโอ๊ตฉลองชัยน้องเขตศิลสิทธิ์ น้องมินลลิตา น้องแพรวธิดา เสียงวิหกนะครับวันนี้ก็เจอกัน ที่บ้านภูหนองเหล็กนะครับ บ้านภูหนองเหล็ก บ้านภูหนองเหล็ก อำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ทีมไลฟ์สดเขาทีมถึงชาแนลนะครับ ทีมเดิมเจอเขาตลอด ถึงชาแนลนะครับ น้องเขากำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ทีมไลฟ์สดถึงชาแนลนะครับ เสื่อเขาก็มาปูเต็มแล้วนะครับปูเสื่อรอ เขาเริ่มปูตั้งแต่ผมมาถึงแล้ว4 โมงผมถึงมาวันนี้ผมมาถึง4 โมงหน่อยๆนะครับ บริเวณอยู่ในบริเวณวัดนะครับ วัดบ้านหนองเหล็ก วัดบ้านภูหนองเหล็กนะครับอำเภอตำบล ผมไม่ชัวร์เลยไม่พูดนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่น มาไกลนะครับ วันนี้200 กิโล ก็วิ่งรถ3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ3 ชั่วโมงกว่าๆนะแต่ถนนค่อนข้างดีนะครับ จะไม่มีซอกแซกสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นถนนหลวงแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่เต็มที่ไม่รู้จะอยู่ถึงตอนไหนนะครับ เต็มที่ เต็มที่ของแอดมินน่าจะตี 3นะครับ อยู่ได้เต็มที่ประมาณนั้น เพราะว่าขับรถกลับมันก็ ใช้เวลาเยอะเนาะ ถ้าอยู่ซอดแจ้งนี่ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเวลาขับรถเจอแสงอาทิตย์เนี่ย จะเคลิ้มจะง่วงนอนจะเคลิ้มแต่ถ้าขับอากาศเย็นๆอากาศที่แบบไม่เจอแสงแดดเนี่ย มันจะไม่ง่วง น่าจะเป็นงานฟรีนะครับ เพราะว่าอยู่ในวัดเนาะ น่าจะนะ แต่อยู่ในวัดก็ไม่ใช่ว่าฟรีเสมอไปนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนจะฟรีนะ จะสรุปไม่ได้ว่าอยู่ในวัดต้องเป็นงานฟรี สรุปไม่ได้นะ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามไม่ได้ก็ฝากเปลี่ยนเส้นทางไปกดติดตามเพจนักพัฒน์จัดให้ชื่อเดียวกับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพจ นักพัฒน์พาเลาะหมอลำนะครับ ทางเพจนะครับนักพัฒน์พาเลาะหมอลำจะไม่มีช่อง YouTube นะครับ มีแต่เพจนะครับ แต่ว่า นักพัฒน์จัดให้จะมีเพจด้วยนะครับผม ขอจบไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ